สวัสดีครับ ทักทายตอนค่ำๆครับเพื่อนๆ มื้อนี้พามาอัปเดต <laughs> หลังน้ำลดครับ หลังน้ำลง น้ำบกลงพามา คลองชลประทานครับ คลองส่งน้ำอยู่ต้นน้ำครับ อยู่บ้านหน้าเตียงครับหน้าเตียงเฮาครับผมนี่คือคลองชลประทาน มันจะเสียนพามาเบิ่งหลังน้ำลดครับน้ำลง ครับเบิ่งไปนำกันครับผม นี่ครับ เป็นคลองส่งน้ำให้เกษตรกรยาม หน้าแล้งครับ ทำเกษตร ปลูกทุกอย่างครับปลูกแตงโมปลูก ไอ้ มะเขือเลนถั่วแตงครับ ทำเกษตรหน้าแล้งครับผม นี่คือ คลองส่งน้ำชลประทานเฮา เบิ่งนำกันครับ มาทางนี้ก็คือคลองน้ำครับที่เพิ่น ระบายลง ระบายน้ำลงไป ทางกุละฮอดว่านอนทางกุละครับผม นี่คือ ภาพพี่น้องมาเบิง หลังน้ำลงครับน้ำบก กับเบิงน้ำกันไปอีกเรื่อยๆครับ มันยังเสียนสิผ้ายางเบิงครับพี่น้อง ครับยางลงมาก็เป็นทางหน้าฝายครับผม หน้าฝายที่เป็นกักน้ำไว้ อยู่ทางนี้ครับ เป็นหน้าฝาย มันก็กักน้ำไว้หน้าแล้งครับ หน้าฝน ฤดูฝนเพิ่นก็ปล่อย ปกติครับ นี่คือ คลองชลประทานบ้านนาเตียงเฮาครับ อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร หลังน้ำบกครับ พญเสนพามาอัปเดต <laughs> นี่คือคลองชลประทานครับ เขาก็ตาย แน่บ่ตายแน่ครับ เขาน้ำท่วมเป็นสิบมือครับเป็นสิบมือสิบวัน นี่คือคลองส่งน้ำชลประทาน เดี๋ยวพญเสนจะพายางพี่น้องยางรอเบิ่งตอนค่ำๆครับผม รีวิวนำกันครับ ครับนี่แหละคือประตูน้ำครับ ประตูปองน้ำไอ้ปล่อยน้ำอีกปองหนึ่งครับ คลองชลประทาน ของเฮานี่มี ช่องปล่อยน้ำอยู่ สามช่องครับ ช่องใหญ่ช่องน้อยสองทางครับผมนี่คือช่องน้อย นี่ครับนี่เป็นคลอง คลองระบายน้ำ นี่คือคลองชลประทานครับชลประทาน ครับพญเสนผ้ายางเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆครับ <laughs> นี่คือ ต้นน้ำครับ พี่น้องก็เลี้ยวเห็นอีกช่องหนึ่งครับช่อง นี่ครับ <laughs> ตูน ปล่อยน้ำมีสามช่องครับอยู่ชลประทานเฮา ที่เลี้ยวเห็นนี่คือช่อง ระบายน้ำครับ นี่คือคลองชลประทานบ้านนาเตียง ครับนาเตียงสร้างแป้นดอนเชียง กับเบิ่งน้ำกันครับนี่คือ เป็นคลองชลประทานครับผม ครับ เกษียณสิพาไปเบิ่ง หน้าเขาครับบ้านนี้ออกไปหน้าเขาครับผมไปอัปเดตหน้าเขาหลังจากน้ำลงน้ำลด พี่น้อง ครับไปไปเรื่อยๆครับผม นี่แหละครับคือที่หน้าครับ พี่น้องว่าจังไดครับ ต้นเขาต้นกาเฮาหายแป๊บเลยครับนี่แต่น้ำ แต่น้ำครับ เบิ่งน้ำกันครับผม ผมว่าบ่ยั่งครับ เขานี่ เห็นแต่น้ำครับน้ำลง ปกติแล้วครับช่วงนี้แต่น้ำมีแต่น้ำเขาบ่มีครับเขายังบ่คือเก่า นี่คือพ่อใหญ่เสนพาอัปเดตเบิ่ง ภาวะน้ำท่วม ได้สิบมื้อครับ นี่คือน้ำท่วมอยู่สิบมื้อ นี่ละมื้อที่สิบครับพี่น้อง มื้อที่สิบ เขาเฮาหายไปเลยครับ เห็นแต่น้ำพี่น้อง นี่คือคลองน้ำครับ พี่น้องก็สิเบิ่งน้ำกันครับนี่คือคลองระบายน้ำครับคลองเป่งน้ำ นี่ ช่องระบายน้ำอีกช่องหนึ่งครับ นี่คือช่อง ระบายน้ำข้าง ทางบ้านสังแป้นครับ อีกข้างหนึ่งเพิ่นก็อยู่พูนทาง บ้าน โพนแพงผาขาวครับ แยกออกสองทาง นี่คือช่องระบายน้ำ ช่องสองขอบข้างครับช่องกลางช่องเม่นกับช่องใหญ่ นี่ครับ ลงไปพูนล่ะลงฮอดบ้านแถวบ้านสังแป้น ดอนเขือง ครับ คลองเส้นนี้ เพิ่นก็เฮ็ดไว้เพื่อ หน้าแล้งครับ ให้เกษตรกรได้ มีน้ำ ทำเกษตรครับผม ก็ถือว่าดีครับ แต่ว่ายาม ฝนน้ำฝนน้ำยังมา มันก็เอ่อครับ มันก็ไหลออกท่วม <laughs> ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาทักทายให้กำลังใจ ขอให้พี่น้อง มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคน เบิดครอบครัวทุกครอบครัว ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม พ่อใหญ่ตาเสนครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ